สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครู chayada อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สาระการเรียนรู้หน้าที่พลเมืองเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องวัฒนธรรม นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้ 1. นักเรียนอธิบายและยกตัวอย่างวัฒนธรรมได้ถูกต้อง 2. นักเรียนจำแนกประเภทของวัฒนธรรมทางวัตถุ และวัฒนธรรมทางจิตใจได้ ถ้าหากนักเรียนพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้ถึงเนื้อหาวัฒนธรรมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องมารู้จักกับความหมายของคำว่า วัฒนธรรมกันก่อนนะคะ วัฒนธรรมคือแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนในสังคม ที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาเป็นเวลานาน แสดงถึงความเจริญของมนุษย์ เช่น ภาษา การแต่งกาย ประเพณี พิธีกรรมต่างๆ ในแต่ละท้องถิ่นก็จะมีความแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะนักเรียน ต่อมาเป็นลักษณะของวัฒนธรรม ลักษณะของวัฒนธรรมประกอบไปด้วย วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ดีงาม วัฒนธรรมสามารถถ่ายทอดได้ และวัฒนธรรมมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา วัฒนธรรมยังเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ และถ่ายทอดความรู้สืบต่อกันมา และเป็นสิ่งที่ยึดถือปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของคนไทย ซึ่งแต่ละภูมิภาคก็จะมีวัฒนธรรมต่างๆที่แตกต่างกันออกไป เพราะแต่ละคนได้นำความรู้นะคะมาสืบทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้ปฏิบัติหรือสืบทอดกันมาแบบยาวนานเลย ทีนี้มาเรียนรู้ถึงประเภทของวัฒนธรรมกันนะคะ วัฒนธรรมสามารถแบ่งออกได้2ประเภทคือ วัฒนธรรมทางวัตถุ และวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุค่ะ ประเภทที่1ของวัฒนธรรมคือวัฒนธรรมทางวัตถุ เป็นวัฒนธรรมที่สามารถมองเห็น สัมผัสได้จับต้องได้ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต เช่น ยานพาหนะ บ้านเรือน เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มต่างๆนะคะ เราสามารถที่จะจับต้องได้สิ่งเหล่านี้จะเป็นวัฒนธรรมที่เป็นวัตถุนะคะ ประเภทที่2ของวัฒนธรรมคือ วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ เป็นวัฒนธรรมที่ไม่สามารถมองเห็น ไม่สามารถสัมผัสได้และจับต้องได้นะคะ เกี่ยวกับการดำเนินชีวิต เกี่ยวกับการควบคุมพฤติกรรมของบุคคล และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เช่น กฎหมาย มารยาทไทย ภาษา วัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะคะ นี่คือประเภทของวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราเรียนประเภทของวัฒนธรรมไปแล้ว จำได้ไหมคะว่ามีกี่ประเภท ถูกต้องค่ะ วัฒนธรรมมี2ประเภทคือ วัฒนธรรมที่เป็นวัตถุ เราสามารถจับต้องได้ และประเภทที่2ก็คือวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุนะคะ หรือเป็นวัฒนธรรมทางจิตใจไม่สามารถจับต้องได้นั่นเองค่ะ วัฒนธรรมมีทั้งวัฒนธรรมระดับชาติและระดับภูมิภาคหรือท้องถิ่นนะคะ วัฒนธรรมระดับชาติอย่างเช่นอักษรไทยนะคะ เป็นอักษรเดียวประเทศเดียวที่ใช้อักษรไทยนะคะ ต้องภูมิใจนะคะนักเรียน และก็ศิลปะไทย มวยไทย สิ่งเหล่านี้เป็นวัฒนธรรมระดับชาติ เกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจในการเป็นชาติไทยเอกลักษณ์ของประเทศไทยนะคะ ส่วนวัฒนธรรมระดับท้องถิ่นจะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนในแต่ละท้องถิ่น เช่น อาหารพื้นบ้านดนตรีพื้นบ้าน และการละเล่นพื้นบ้านนะคะ เราจะได้เรียนรู้ในบทต่อไปนะคะ ซึ่งวันนี้ครูชยาดาขอฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำกันนะคะ เสร็จแล้วส่งใบงานที่กลุ่มสกุลไลน์นะคะ วันนี้ครูขอลาตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ